เวลาผ่านไปทีละน้อย ดวงตะวันกำลังจะขึ้น วันนี้คือวันที่องค์ชายห้าจะต้องเข้าร่วมกองทัพแล้ว หากชินหยุนไม่อาจเข้าถึงขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่สี่ เขาจะต้องโดนส่งตัวเข้ากองทัพอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ในตอนนี้ เขาทำได้เพียงดูดซับพลังวิญญาณเก้าตะวันเข้าสู่ร่างกาย อย่างกระทันหัน ร่างของชินหยุนกลับผุดเม็ดเหงื่อปริมาณมหาศาลก่อนปล่อยไอน้ำสีทองคำออกมา สิ่งนี้คือสัญญาณที่บ่งชี้ถึงการควบแน่นจนเกิดขึ้นเป็นพลังธาตุ ในช่วงเช้าตรู่แสงตะวันสาดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา ชินหยุนที่ร่างชื้นแฉะด้วยไอน้ำสีทองคำพลันปลดปล่อยพวกมันออกจากร่างกายมากยิ่งขึ้น ไอน้ำในอากาศยิ่งมายิ่งหาแน่น ห้องนี้ประหนึ่งห้องอบไอน้ำก็ไม่ปาน ในที่สุดก็ควบแน่นพลังธาตุได้ ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่สี่ เขากำหมัดแน่นด้วยความตื่นเต้นยินดี หากสามารถฝ่าขอบเขตได้ก่อนถึงกำหนดเวลา เขาก็ไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมกองทัพแต่อย่างใดอีกต่อไป ชินหยุนรู้สึกยินดีหลังเก็บสัมภาระของตน เขาจึงนำสัมภาระเหล่านั้นออกเดินจากกระท่อมที่เต็มไปด้วยความหลังขื่นขมกว่าจะเติบโตจนถึงวันนี้ได้ เขามุ่งหน้าสู่ลานกว้างของพระราชวังหลวง ในช่วงไม่กี่วันมานี้ หัวข้อสนทนาร้อนแรงภายในวังล้วนเอ่ยถึงเรื่องชินหยุนฉกชิงเม็ดยาปราณวิญญาณจากฉินเทียนอี้กันอย่างออกรสออกชาติ หลายคนพบว่าเรื่องนี้แปลกเกินไป เพราะในช่วงสิบวันมานี้องค์จักรพรรดิหาได้ออกมาสร้างปัญหาใดกับชินหยุนไม่ ด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงเริ่มคาดเดา ว่าจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิฉินเทียนผู้ซึ่งอยู่ในเงามืดได้ยินยอมให้ชินหยุนใช้ชีวิตอย่างสงบในช่วงเวลาสิบวันสุดท้ายก่อนถึงเวลาเข้าร่วมกองทัพ ลานที่กว้างขวางของพระราชวังหลวงในเวลานี้เต็มไปด้วยเสียงเซ็งแซ่และมีชีวิตชีวา วันนี้คือวันที่พระราชวังหลวงเปิดต่อสาธารณะ ผู้คนจากภายนอกสามารถเข้ามาเพื่อเข้าร่วมกองทัพ หรือไม่ก็สามารถมาลงทะเบียนเข้าร่วมกองกำลังวิญญาณ วันนี้จึงกลายเป็นหนึ่งวันที่มีชีวิตชีวามากที่สุดของปี ที่บริเวณทางด้านทิศใต้ของลานกว้างจอแจที่สุด เพราะสถาบันที่มีชื่อเสียงอย่างเฮาหลิงมาพร้อมอาจารย์หลายท่านเพื่อรับสมัครคัดเลือกนักเรียน ซึ่งตอนนี้ก็มีการตั้งแถวต่อคิวการรอลงทะเบียนไปไม่น้อยแล้ว บริเวณทางตะวันออกของลานกว้างคือส่วนที่เสียงค่อนข้างอึกทึกและฮือฮา เพราะมีพิธีการส่งองค์ชายเข้าร่วมกองทัพ และก็มีองค์ชายหลายพระองค์เกิดอาการต่อต้านขึ้นจนต้องมีเรื่องราว ชินหยุนเร่งมุ่งหน้าไปยังทางด้านตะวันออกของลานกว้างจึงได้พบเห็นองค์ชายหลายพระองค์กำลังยืนอยู่บนพรมแดงขณะรับชมเรื่องราว พวกเขาเหล่านี้คือตัวตนที่น่าสงสารซึ่งไม่อาจเข้าถึงขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่สี่ได้ก่อนอายุสิบห้า พิธีส่งองค์ชายเข้าร่วมกองทัพค่อนข้างยิ่งใหญ่ อย่างไรแล้วพวกเขาก็ยังมีศักดิ์เป็นองค์ชาย ย่อมต้องแสดงให้เห็นถึงความมีศักดิ์ศรีอยู่บ้าง แต่อย่างไรแล้วไม่ว่าจะทำพิธีมากศักดิ์ศรีเพียงใด สิ่งเหล่านั้นหาได้ทำให้องค์ชายเหล่านั้นสุขใจไม่ พวกเขาทุกคนล้วนเผยสีหน้าราวกับนี่คือวันสิ้นโลก ใบหน้าของพวกเต็มเปี่ยมไปด้วยความโศก อย่าได้หม่นหมองไป ชินหยุนผู้ซึ่งเป็นอดีตองค์ชายรัชทายาทจะเดินทางร่วมกับเจ้า ใครคนหนึ่งจากบริเวณใกล้เคียงกล่าวเย้ยนอหยันและแดกดัน ชินหยุนครั้งหนึ่งเคยเป็นองค์ชายรัชทายาท สถานะของเขาสูงส่งแต่เพราะตอนนี้เขาอ่อนแอ จึงต้องเข้าร่วมกองทัพ นี่คือความเท่าเทียมที่ต้องเป็นไป ทุกคนต่างมีอารมณ์อัดแน่นอยู่ภายในกับราชวงศ์ก็ยังไม่เคยมีคำว่าปราณี ถึงตอนนี้ชินหยุนยืนอยู่บริเวณข้างพรมแดงดังกล่าว เขาหาได้ขึ้นไปยืนกลางพรมแดงไม่ ทำไมเขาจึงไม่เข้าไปยืน เรื่องนี้ทุกคนล้วนให้ความสนใจ ไม่นานหลังจากนั้นเกี้ยวขนาดใหญ่ที่ส่องแสงสีทองคำอร่ามถูกแบกหามมาโดยผู้คนจำนวนหนึ่ง กลุ่มนางสนมในพระราชวังเดินตามติดทั้งด้านหน้าและหลัง นี่คือเกี้ยวขององค์จักรพรรดินีแล้ว หัวหน้าข้าราชบริหารเร่งเดินนำหน้าเข้ามาประกาศการเสด็จของจักรพรรดินีอย่างเร่งรีบเพื่อแจ้งให้หลบทางอย่าได้คิดขวาง เช่นนี้หมายความว่าจักรพรรดินีคิดมาดูเรื่องราวนี้ด้วยตัวเองแล้ว นี่ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ฉินหยุนได้พบเห็นองค์จักรพรรดิ เขามีความรู้สึกคลุมเครือว่าหลายต่อหลายครั้งองค์จักรพรรดิได้ลอบช่วยเหลือเขาครั้งแล้วครั้งเล่า เขาไม่อาจอธิบายความรู้สึกนี้ออกมาได้จริงๆ เมื่อเกี้ยวหรูหรามาถึงที่เดินออกมา คือหญิงงามผู้หนึ่งสวมใส่ชุดหงส์ไฟที่เป็นประกายงดงาม ผู้นี้คือจักรพรรดินีของจักรวรรดิเทียนฉิน ร่างงดงามในชุดหงส์ไฟพลิ้วไหวพร้อมผลึกแก้วงดงามพลังวิญญาณกระจายออกจากชุด ชัดเจนว่านี่คือชุดเกราะที่มีพลังป้องกันสูงจนแทบประเมินค่าราคามิได้ ชั่วขณะที่จักรพรรดินีก้าวเดินออกจากเกี้ยว ทุกคนต่างโค้งศีรษะให้อย่างไม่อิดออด ไม่ต้องมากมารยาทไป น้ำเสียงนี้เฉยชา ดวงตาของนางเย็นเยียบและเฉียบคมขณะตวัดสายมองฝูงชน นางทั้งเย็นชาและอหังการอย่างหาที่สุดมิได้ สายตาของนางเพียงมองแต่ฉินหยุน ดวงตานั้นยิ่งมายิ่งเย็นเยียบขณะหรี่เล็ก ประกายชั่วร้ายแทบพุ่งออกจากดวงตาของนาง บุตรชายคนสุดท้องของนาง ฉินเทียนอี้ได้รับบาดเจ็บเพราะฉินหยุนจากเหตุการณ์เมื่อสิบวันก่อน เม็ดยาปราณวิญญาณสิบห้าเม็ดถูกฉกชิงเอาไป หากเรื่องนี้ไม่ใช่เพราะองค์จักรพรรดิลอบขัดขวางนาง นางคงเข้าคิดหาทางลงมือสังหารฉินหยุนตั้งแต่วันนั้นแล้ว และตอนนี้เมื่อนางพบเห็นฉินหยุนที่กำลังจะตายเพราะเข้าร่วมกองทัพ มันยิ่งทำให้นางรู้สึกดีเกินจะกล่าว ทางด้านฉินหยุน เขาหาได้มีเรื่องอื่นใดไม่นอกเสียอยากต้องการสังหารหญิงที่โฉดชั่วรายนี้ ความจริงที่ว่าเส้นวิญญาณของเขาถูกพรากเอาไปก็เพราะจักรพรรดินีโฉดชั่วผู้นี้ อีกทั้งมันยังถูกส่งมอบเป็นของบรรณาการแด่บุตรชายคนโตของจักรพรรดินีโฉดตรงหน้าเขาอีกด้วย ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ